งาน custom toy คืองานที่ประดับตกแต่งในรูปแบบสร้างสรรค์ DIY สองศิลปินนักออกแบบงาน art toy ราชาแมวกวัก เสริมบารมีเศรษฐีสายเปย์เปิดคาเฟ่ ณ มู จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ชิ้นส่วนเวิร์กช็อปในการทำงานศิลปะ ฉากของตกแต่งเครื่องประดับจะเลือกซื้อไปทำเองที่บ้าน หรือจะจ้างร้านทำให้ก็ยินดี พิเศษเฉพาะลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้นที่ลงคิวเข้ามาเยี่ยมชมแกลเลอรี่อาร์ต ด้านบนจะมีนักพยากรณ์โหราศาสตร์ ตรวจดวงชะตาปรึกษาเยียวยาใจ ท่านใดที่ชื่นชอบงานพุทธศิลป์เทวรูป และมีความต้องการ เช่าบูชาไว้ครอบครองเราก็มีจำหน่าย ต้องการแบบเบิกเนตรผ่านพิธีกรรมปลุกเสกแจ้งเจ้าของร้านมาได้ เอาที่ท่านสบายใจจัดให้ทุกรูปแบบ งานศิลปะที่มีลายเส้นศิลปิน ศิลปะ Limited Edition ทุกเดือนจะมีตารางคิวเรียนเวิร์กช็อปสอนแบบส่วนตัวคอร์สละไม่เกิน สี่ ท่านต่อวัน งานโมเดล figure print เรซิน art toy อื่นๆ สอบถามวิชาการเรียนการสอนได้ที่ Art of parich ใครที่มีของเดิมอยู่แล้วอยากเพิ่มเติม prop ฉาก accessory paint สีเขียนลวดลายใหม่ให้ดูแปลกแตกต่างไม่ซ้ำชาวบ้านงานตลาด หรือจะสร้างเป็นอาชีพรายได้ให้ตัวเอง ขอเชิญแวะมาอุดหนุนเครื่องดื่มเจ้าของร้านลงมือทำด้วยตัวเอง สักการะเทพฮินดูที่ท่านนับถือบูชา ดูงาน DIY หรือจะซื้ออุปกรณ์ไป DIY เองที่บ้านได้ สิบ เดือน สิบ Grand Opening